สวัสดีครับ วันนี้ป๋าจงจะมาแนะนำสูตรอะไรอย่างครับป๋า
แกงอ่อม
แกงอ่อมอย่างครับ
แกงอ่อมปลาไหลปลาเยี่ยน
อ่อมปลาเย็นนะครับ เพราะว่า เคยทำไปแล้วนะครับ แต่สูตรป๋าจงจะแหมยางก็หมูเนาะเดี๋ยวก็มาดูป๋าจง
ก็ใกล้เคียงกันนะก็แนวเดียวกัน
เออน้องเขากำลังทำป่านะครับ
แกงอ่อมใส่อัน หางหวาย
เออ มีหางหวายเนาะมีผักมีอย่างหลายอย่าง
แกงอ่อมหางหวายแกงใส่หางหวาย
อืมอืมหางหวาย แนะนำน้ำพริก
นะครับ
เอาป๋า มีอย่างพองครับ
น้ำพริกก่อนเนาะ
อืม
พริกก็ประมาณสัก เม็ดสิบเม็ดเนี่ยเนาะ
ครับอ่า
ปลามันต้องรสจัดหน่อย
ครับเอา
ปลาไหลนี่
อะไรมันของเขา
พอเนาะ
อืมเอาแล้วแต่
พอ
เผ็ดน้อยก็ได้เอา เออเอาพริกไปก่อน
ใส่เกลือหน่อยเนาะ
ครับ
มันจะอัน ทำกับนี่มันจะนี่หน่อย
อืมนี่ป๋าจงมาแนะนำนะครับ นะครับถามถึงกับป๋าจงแล้วเนาะ
รีบไปก่อนเนาะ
อืม
รีบไปก่อนเลย
ครับ อ๋อนี่โคกพริกก่อนเนาะ โอเคครับโขลกพริกสักกำแล้วก็เอาเครื่องหมูนั่นนะครับ นี่นะครับ
มันเป็นพวกดินเผาเนาะ
อืม
เลือกยากหน่อย
นั่นเลือกเนาะ มีข่านะครับ ตะไคร้ รากผักชี หอมแดง กระเทียมขมิ้นนะครับ แล้วก็มีกะปิอ่าใส่ตัวนะครับกะปิ เดี๋ยวป๋าจงโขลกให้ละเอียดก่อนเนาะเดี๋ยวเราเอาเครื่องใส่แหมไม่แหมกำนะครับ
นี่ก็เป็นประเภทนั่นแหละเนาะ
อ่าครับ
ข่าตะไคร้อย่างนี้เนาะ
ข่าตะไคร้ ดับกลิ่นคาว
ข่าก็ประมาณเนี้ยเนาะ ของของคาวเนาะ
อ่า อ่า
ใส่เครื่องอันนี้นักหน่อย
ครับ
ใส่เครื่องสมุนไพรนักหน่อย
อืม
นี่เป็นรากผักชี
ครับแล้วผักชีใส่ตัวนะครับ
ตามเฉพาะมื้อนี้ก่อนเนาะหอมแดงมัน
แดงมันเปี้ยแหละ
น้ำ อืม มันจะฮ้อนแสบตา
อ๋อ อ๋อมันแสบตา
มือต่ำ
อ่าโอเคครับ อ่ากะปิก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ โอเคครับ โขลกน้อยก็ได้แล้วนะครับเครื่องทำแกงอ่อม นี่นะครับหน้าตาน้ำพริกแกงอ่อม <laughs> เดี๋ยวรอน้องๆทำป่าเสร็จนะครับเราจะไปทำ วันนี้เอาสูตรป๋าจงนะครับป๋าจง แกมาแนะนำสูตรแกงอ่อม ใส่ หางหวายนะครับ <laughs> ครับนี่ก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ <laughs> มาละ อ้าวน่ะแก้วน่ะชงไว้พอดีเอายกเลย
เฮ้ยนี่
เออครับครับโอเค เออ ฆ่าเจื้อให้หน่อยเพราะว่า เออของกินของข้าวมันนึงนี่หน่อยมันจางกับเติมเอาหน่อยเนอะ คนนี้นะครับทำของกับข้าวเหนือเขาเก่งขนาดนี้นะไอ้เปิ้นนะหรือไอ้สันนะครับเนอะ รอขนาดละ
น้อยก่อน
อืม <laughs> น้อยมีติปึ่งกันเนอะ จะไปถ่ายหลังบ้านนั่นนะ <laughs> เออโอเค วันนี้ป๋าจงนะครับ จะแกงใส่ มีหางหวายนะครับ บะห้อย หรือมะละขี้นกนะครับถั่วฝักยาว วันนี้เราเอาใส่ตัวนะครับ สูตรป๋าจง
ที่บิ๊กบางนอกก็ลืม
เหมาะขนาดนี้นะ
ต้องซื้อข้าวเหนียวนะครับ
อืม ปลาไหลเขาก็มาแล้วนะครับ เสร็จละแสดงมันตัวน้อยไปหน่อยนะครับ ถ้าตัวใหญ่ๆมันจะล้ำมันจะ ทำง่าย นี่มันทำยากหน่อย ยุ่งยาก
โหระพาใส่ใบจันเนี่ยนะ
อืมตั้งหม้อละ
กับปะหุง
อย่างก็ปลาไปเหรอ แกงกะทิ
ใส่กะทิประเย็นนะ
อ๋อ
กับปะหุงเหมาะก็ต้อง
เออเออแม่นเขาก็แกงแกงกะทิ
อืม
แต่เขาต้องเน้นกับเมืองเมืองไว้เนาะ
อืม
แม่น เน้นแบบเมืองเมืองนะครับ อะไรเหรอ สถานที่กำลังปรับปรุง
เออ เลิศแล้วล่ะ ใกล้แล้วแล้ว น้ำมันนิดหน่อยเนาะ พอพริกมันจะไหม้
อืม ป๋าจงนะครับวันนี้เอาสูตรป๋าจง รอน้ำมันมันร้อนก่อนนะครับ เออมีแฟนคลับถามว่าทำไมถึงเอากระเทียม ตุ๊บใส่ตัวนะครับ ทำให้น้ำมันมันหอมขึ้นนะครับ เรียกว่าค่าน้ำมันนะครับ <laughs>
ยุ่งกับไดเนาะนี่เนาะ
อืมน้ำมันเดือดแล้วนะครับ พริกลงไปคั่วก่อน อืมนี่เป็นกระทะไฟฟ้านะครับ โอ้ถั่วให้มันหอม
นี่มาเห็นเลนมือป่าจงเลยนะครับ ถึงเวลาเลยนะครับ
<laughs> มาเลี้ยงมาเลี้ยงลำไยไกลละเนาะ ไกลละ นี่อะไรก็สิบกว่าไร
ประมาณนั้นนะครับ
อ่ามือมือกับไม้มัดแขน
สิบกว่าไร นี่ก็น้อง เบา คนเดิมเดี๋ยวจะมีเลนแขนนะเนอะนัวหน้าหา
โอ้หม้อน้อยไปเนาะ
มาใส่
แล้วก็ หมวก
อืม
ไปไทยไปก่อน นะครับ
นี่เป็นปลาไหลนะครับสด แต่เราต้องล้างให้สะอาดสะอาดนะครับ นี่เราเดี๋ยวเราจะคั่ว
ใบ ใบอย่างหูน้องก่อน
อืม เออใจ ปลาไหลนี่มันต้องใจถ้าว่ามันแถว
ไม่ค่อย
ใบคอยเนาะ
อืม
ใบคอยใบ มะเดื่อ
มาเดือ
ใบอันฟักทองนะครับเอาหูดหรือมันก็ใจสกอตใบก็ได้นะครับ
ใบไม้
แต่มีแหมสูตรก็คือต้มน้ำห้อนลวก นะครับ
ก็ใบใจแล้วใช่ไหม
<coughs> สกอตใบไม้กะ <laughs> เออนี่นะครับ
ไม่ขึ้น
คั่วคั่วมันเมินก่อนเอาเหยาะน้ำให้น้อยเออ คั่วมันเมินก่อนนะครับ เออเนื้อปลามันขาวๆเนาะปลาเนาะ
ครับ
เออ เนื้อปลามันขาวๆ
ป่ามันใสนะ
อืม อ่าเดี๋ยวผมคั่วไปเรื่อยๆนะครับสั่งเติมน้ำเตือ เดี๋ยวมาพร้อมกันนะครับตอนที่ก่อนเขาจะใส่น้ำ โอ้ยมันเมินนะครับ อืมอันนี้เป็นกระทะไฟฟ้านะครับมันต้องมันกลนแล้วก็มันเติมน้ำเอาน้อย ถ้าเป็นเตาแก๊ส มันจะผ่อนไฟแบบอ่อนๆได้นะครับต้องคั่วไฟอ่อนๆก่อน นะครับใกล้ละใกล้ละ
เพราะ
มันกลนหน่อย
เออเนาะ
อืมนั่นแหละ
บิ๊กเธอซ้ำไหนไหนคะ
มันแน่นมันแน่นหมด
อืมครับ ตอนนี้มันเริ่มขาวละงอหมดละ
อืมสุกแล้วเนาะ
อืม
เลือดอย่างมันก็
เออมันบ่บ่มีอันนี้ละเขาจะเติมน้ำเนาะ
มันเป็นนั้นหม้อไฟฟ้ามันจะไหม้เนี่ย
เอออ้าวเติมเลยป๋าจง
ดีละโอเคละเนาะ
ใส่น้ำนะครับ แกงอ่อม โอ้วันนี้ต้องขอบคุณป๋าจงเนอะมาแนะนำสูตร
น้ำน้ำมันก็พอเนาะ
แกงอ่อมปลาไหล ใส่น้ำเยอะเหรอ
อืม
โคกพอดีอ่ะมันจะเละอ่ะป๋า
เออเออหมด
ใส่หมอกท่วมป่านั่นแหละพ่อกะ
หมด หมดเนี่ยเนาะ
อืม
หมอกท่วมป่า
เออใส่น้ำหมกท่วมท่วมป่านะครับ
ไหนให้กันให้กัน หายไม่ฟังเนาะ
อืมก็ไป
น้อยเดียวได้เนาะพอเนาะ
อ่าโอเคครับรอให้ รอให้ป่ามันสุกนะครับ
เดี๋ยวน้อยเดียวได้
อ่าเดี๋ยวเราจะใส่นะครับผัก ที่เตรียมไว้นะครับ เรามีหางหวายนะครับหรือหวายถั่วฝักยาว เออมะละนะครับหรือบ่ห้อยบ้านเฮานั่นนะครับ ครับบ่แขว้ง บ่แขว้งก็คือมะเขือพวงนะครับผมโอเคครับ
น้ำเดือดแล้วเนาะ
เออตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเราก็แกงไว้สักกำให้มันน้ำมันเดือด ป่ามันเกือบสุก นะครับเราก็พัก
ป่า ป่ามันกี้พอจะสุกแล้ว
เออ ตอนคั่วก็เกือบสุกนะครับแต่ต้องต้มน้ำมัน ดับคาวหลายอย่างเนาะ
จริงๆมันเละมันก็มันเละแต่ยังมันเนื้อแน่น
เออน้ำมันแน่น อืม ครับ จงเนี่ยเป็นละเอียดนะครับเวลาทำกับข้าว
เยอะเหมือนเดียวกันหมดครับละเอียดเหมือนเดียวกันครับ
<laughs> อืมนี่นะครับเราก็ คนให้มันเข้าตี รับรองนะครับสูตรนี้สุดยอด อ้าวช่วงที่รอนะครับพัก ลูกเตรียมละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา มีห้องปะ
คือชี้พลัง
ชีฝรั่ง นะ นี่ฝรั่ง
นี่ก็ผักชีหอมป้อมผักชีเนาะ
อืมต้นหอมผักชี
ชีหอม
อืม
หอมป้อม เมืองหอมหอมป้อมมันนะ
เออบ้านเฮาห้องหอมป้อม
เพราะหอมป้อมพอจะได้เป็นห้องหอมป้อมเพราะว่าหอมป้อมเมืองนี่มันต่ำ
อ๋อหอมป้อมเมือง
อืมหอมป้อมเดียวนะยาวเพ่เพ่
อ๋อ อืม
หอมป้อม
หอมป้อม
อืม
มันป้อมเนี่ยหมายความว่ามันสั้นนะครับ
มันสั้น
<laughs> ป้อมปอกล็อกนะเหรอ
อืม
<laughs> เออเดี๋ยวก็เตรียมมาก่อนนะครับ หั่น เราก็ใส่ลูกโดดไปตัวนะครับ ลูกโดดก็คือพริกขี้หนูใส่เป็นเม็ด
สำหรับคนที่มักเผ็ดเนาะ
อ่า นี่นะครับ
อืม อืม
สูตรนี้ก็สำหรับคนชอบกินปลาเยี่ยนนะครับหรือปลาไหลนั่นนะครับ ถ้าคนชอบกินก็ หมูจะได้เนาะ
อืม
<laughs>
เป็นไรกินน้ำแกงครับ
เออ อืมเก็บปลาไหลกินน้ำแกงหน่อยกะเออ อืม ครับแล้วก็เติมผงชูรสไปนะครับ
โอ้ โอ้ตาย
ผงชูรสแหละ
โอ้เจ้าลูก
อืม นี่มีแฟนคลับบอกว่าใส่เตอะมาเป็นอย่างว่าผงชูรส <laughs>
มันเยอะลงไปนะ
เอออ่ะ นี่สูตรป๋าจงใส่น้อยเดียวนะครับ
แต่คนมัก
<laughs> เพิ่นกันไว้ <laughs> ได้ <laughs> อืมมันต้องแกงไว้มันเมื่อหน่อยนะครับให้ป่ามันสุกผักมันสุก อืม นี่ป่าจิ้มพอละไปได้ห้องป่า
โอเคแล้วนะ
ฮะ
โอเคละ
อ่าถ้าป่าโอเคก็โอเคละเอา ใส่น้ำป่าหน่อยมันก็
ใส่ผงรสน้อยออมก็ได้น้ำปลาน้อย
อ่า โอเค อืมโอเค ครับตอนนี้ก็โอเคละเดี๋ยวป๋าจงจะใส่ผักละมีผักอย่างห้องป่า
โอ้
มีใบมะกรูด
ใบ ใบใบจันเนาะ
ใบจันหรือใบยี่หร่านั่นนะครับอืม
อ่านี่ จัน
จันนะครับ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดฉีกนะครับ
ใบมะกรูดฉีก
อืม อืม
ใบมะกรูดฉีก
คนคนบ้านเฮาบนห้องว่าจันหมาวอด นะครับแต่เดี๋ยวนี้มันได้ละ กินก็บดีนะครับ อินดูมัน
คนเพิ่งกินนี่
<laughs> อินดูกะ อืม
หอมตึ้ง
อืมนี่นะครับสูตร แกงอ่อมปลาไหลสูตรของป๋าจงนะครับ
โอ้ ได้ละเนาะได้ตีละ
โอเคโอเค
เพราะว่าไอ้ หวายมัน สุกแล้วเนาะ
อืมหวายมันสุกละ
มันอยู่ที่หวายเนี่ยถ้าหวายมันสุก
อ่าถ้ารอหวายสุกนี่ต้นหอมผักชีครับผักชีฝรั่งก็โรยลงไปนะครับ
เดี๋ยวเราก็ปิดไฟได้แล้วครับ
อืม โอเคเดี๋ยวจะไปจิ้มพอนะครับ
ม
วันนี้เขาตักมาเลยให้น้องเบาคนรอเขาจิ้ม
นี่ตอนอุ้ยนะครับ อุ้ยมัน
<laughs> เออให้น้องเบาจิ้มหน่อย
อืม
เป็นไงพ่อง
กลมกลมครับ
อืม สูตรป่าจุก
แหมกำนะครับแหมกำแหมกำ
อืมสูตรป่าจงมาตุ้มผักอันนี้เป็นทางหวายเนาะ
ทางไหว
เออ หวานเป็นลมขมเป็นยาอืม
ไหลได้ป่าจงเป็นหัวนี่
เอออีกาโอ้ยเอออีกา
<laughs> ชอบเนาะเออ
พ่อครับล้ำแน่ล้ำนะ
ครับป่าจงแก๊สสูตรนะครับอืม โอเคนะครับวันนี้ ขอขอบคุณป่าจง ที่แนะนำสูตรแกงอ่อมปลาไหลนะครับ
มีอยู่
เอ๊ะ
หรือแกงอ่อมปลาเย็น นะครับผม ครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกก็ฝากไว้แต่อีนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วแชร์กันเยอะๆนะครับ <laughs> ขอบคุณเจนักนะครับสวัสดีครับ